สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ในคลิปนี้จะเป็นการอ่านเส้นชีวิตของบุคคล ดังที่เห็นในภาพ เส้นชีวิตเริ่มต้นจากด้านขวาบนสุด แล้วโค้งลงมาถึงด้านล่างสุดของข้อมือ และมีเลขกำกับในแต่ละช่วงของอายุของบุคคล เส้นชีวิตที่ดีจะต้องลึกและชัด และโค้งลงมาทางด้านล่างอย่างสวยงาม จึงจะเป็นเส้นที่สมบูรณ์ที่บ่งบอกถึงความมีพลัง ความกระตือรือร้น ความยืดหยุ่น และความสุขของบุคคลนั้นๆ และเส้นชีวิตแบบต่างๆ มีดังต่อไปนี้ เป็นจุดสีดำ จะหมายถึงปัญหายุ่งยากในชีวิต แต่อย่างไรก็ตาม จุดทั้งสองดังกล่าวนี้ ไม่ค่อยจะพบสักเท่าไหร่ แบบที่ 20 หากเส้นชีวิตมีเส้นเล็กๆสองข้างที่มีรูปร่างคล้ายกับลูกศรตลอดแนว บ่งบอกว่าบุคคลนั้นมีพลังที่